ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันใน เด่นรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น เลขวิ่งเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้าน เลขวิ่งเงินล้านนะครับ ก็งวดนี้ได้ที่ เจ็ดกับสองนะครับ เด่นที่เจ็ดกับสอง ดึงเด่นมานะครับ นี้เจ็ดสองหนึ่งนะครับ ดึงเด่นมาเจ็ดกับสองนะครับ เจ็ดสอง ไหนหาของเก่าก่อนนะครับ ของเก่าเนาะ สิบหกธันวาสามสิบธันวานะครับ อาจจะเขียนวันที่ผิดนะครับ ก็เขียนวันที่สามสิบเนาะ ตามจริงมันออกวันที่สองนะครับ ก็ เข้าไปที่ ออกเจ็ดศูนย์หกนะครับ ข้างล่างออกหนึ่งหกเนาะ ก็เข้าไปตัวกลับทั้งสองบนล่างนะครับ บนล่างเนาะ วันที่แล้ว เข้าไปนะครับ ใครติดตามอยู่ก็มาแคปมารับไปนะครับ สำหรับ เลขเงินล้านนะครับ เลขเงินล้าน มาดูที่หน้านี้นะครับ ดูที่หน้านี้ เจ็ดศูนย์หกล่างหนึ่งหก ก็ เด่นล่างก็ยังเข้าดีเหมือนเดิมนะครับ จับคู่ก็เข้าไปที่หนึ่งหกตรงๆนะครับ บางหยีนะครับ เจ็ดศูนย์หกล่างออกหนึ่งหกนะครับ ส่วนชุดนี้ก็ เข้าตัวกลับนะครับ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ชุดสี่ตัวก็เข้าไปที่หกนะครับ เดินดีนะครับ เดินดี เดินดี สรุปรางวัลที่หนึ่งห้าอาจารย์ก็เข้าไปที่ หกศูนย์ศูนย์หกนะครับ ออก เจ็ดศูนย์หก ล่างออกหนึ่งหกนะครับ ก็เข้าไปที่ ศูนย์หกนะครับ ส่วนล่างก็เข้าไปที่ หนึ่งหกนะครับ ก็มาดูวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้เนาะ วันนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เด่นบางยีนะครับ หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามข้างล่างนะครับ ส่วนชุดสรุปประชันเลขสองตัวห้าอาจารย์นะครับก็หนึ่งสองเจ็ดสี่นะครับ หนึ่งสองเจ็ดสี่เด่นที่สองกับเจ็ดนะครับเด่นที่สองกับเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด สองห้าสองแปดแล้วก็สองเจ็ด สามห้าสามแปดแล้วก็สามเจ็ดนะครับ มาที่หน้านี้กันเลยนะครับสำหรับ ผู้เฒ่าป๋าแกนะครับ วันที่แล้วก็เข้าไปที่หนึ่งหกนะครับเนี่ยก็เขียนให้อยู่นะครับ เท่าป๋าแก่วันนี้ให้สองกับสี่ครับสองกับสี่ดึงเด่นมาที่สองกับสี่นะครับสองหนึ่งสองเจ็ด สองสามสองห้านะครับ สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่สามแล้วก็สี่ห้านะครับ สำหรับชุดหน่วยล่างนะครับห้าสามศูนย์นะครับห้าสามศูนย์ เด่นที่ห้าสามศูนย์นะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับ หน้าถัดไปนะครับ ใครจะแคปไว้เต็มสูบนะ ก็มันเต็มหน้านะเต็มหน้าก็แคปได้เฉพาะเท่าที่เห็นนะครับ ไปขยายเอานะครับไปขยายเอา ก็ไปต่อนะครับหน้าถัดไปอันนี้ก็เลขไม่เยอะนะครับ เลขไม่เยอะสำหรับหน้านี้ก็จะเป็นของ อาจารย์เปียนะครับร้อยล้านนะครับอาจารย์เปียร้อยล้านสามตัวมาหนึ่งตัวแม่นๆนะครับเดินดีเข้าทุกงวดนะครับ ก็ใครจะนำไปจับคู่ก็ได้นะครับ งวดที่แล้วนะครับออกเจ็ดศูนย์หกนะครับข้างล่างหนึ่งเจ็ดไอ้หนึ่งหกนะครับ ไอ้หนึ่งเจ็ดนะครับ แอดเขียนผิดเนาะ หนึ่งหกนะครับ ก็เข้าไปที่สองตัวนะครับ ใครที่ตามอยู่ก็มาแคปไปนะครับสำหรับอาจารย์เปียร้อยล้าน เด่นบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวแม่นๆนะครับเข้าทุกงวดนะครับ เข้าทุกงวดเนาะ งวดสิบหกธันวา ให้ดูอีกหนึ่งงวดนะครับอีกหนึ่งงวด อันนี้จะเป็นของอาจารย์ บางยีนะครับบางยีก็เข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับเด่นล่างสามตัวเนาะ เด่นล่างสามตัวมาตัวนะครับ เท่าป๋าแก่ก็เข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับเข้ามาสองงวดติดงวดเก้าห้า แปดเก้าห้า ห้าสองก็เข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่นะครับอาจารย์เปียร้อยล้านเนาะงวด ก่อนหน้านั้นสิบหกธันวานะครับหกแปดนะครับ ก็เข้าไปที่ ห้ากับสองนะครับห้ากับสอง นี่ก็จะเป็นของอาจารย์หมอเลขหมอคอมนะครับกับเพชรน้ำงามนะครับก็เข้าดีเหมือนกันนะครับเดินดี ใครจะเอาแคปไว้นะครับแคปไว้ ออกไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ รับหน้านี้นะหมอคอม หมอคอมงวดที่แล้วก็เข้าอีกแล้วนะครับ เจ็ดศูนย์หกข้างล่างออกหนึ่งหกนะครับ ก็เข้าไปที่หนึ่งหกนะครับหนึ่งหก วันที่แล้วนะครับก็มาดูวันนี้นะครับวันนี้เนาะ ให้เด่นที่สองกับหนึ่งนะครับสองกับหนึ่งชนกันนะครับสองอาจารย์สองเจ็ดสองสามสองห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสี่ห้าสี่สามแล้วก็สี่เจ็ด สองห้าสองสามแล้วก็สองเจ็ดนะครับสองเจ็ด มาที่หน้านี้กันเลยนะครับสำหรับ ขุมทรัพย์รางวัลที่หนึ่งครับขุมทรัพย์เลขท้ายสองตัวถ้าไม่มาบนก็จะเข้าล่างนะจะเข้าล่างเนาะ สำหรับอาจารย์ท่านนี้นะ ก็สถิติท่านใดที่ติดตามก็คงจะเห็นนะคงจะเห็นเนาะ วันที่แล้วก็เข้าไปที่หกนะ เลขออกนะเจ็ดศูนย์หก หนึ่งหกนะครับ ก็เข้าไปที่หกนะครับจับคู่เข้าไปที่หกศูนย์นะครับ หกศูนย์ ส่วนแว่นสีชานะครับตัวเด่นไม่เข้านะครับมาตัวรองนะครับ แว่นสีชาเจ็ดศูนย์หก หนึ่งหกครับ ก็ตามต่อนะครับแคปไว้นะครับแคปไว้เอา ใดที่ตามอยู่ก็แคปไว้นะครับ มาที่สรุปทั้งเล่มนะครับ สรุปทั้งเล่มงวดที่แล้วนะครับ เข้าไปที่ เจ็ดศูนย์หกนะครับ ข้างล่างหนึ่งหกนะครับ ก็เข้าไปตัวเน้นนะครับศูนย์หกเนาะ ส่วนเลขเด่นมาศูนย์กับหกนะครับ ศูนย์กับหก แล้วก็ล่างก็เข้าไปที่หนึ่งนะครับ ออก หนึ่งหกเนาะ อ่ะใครที่ตามอยู่ก็แคปไปนะครับ งวดสิบหกธันวานะครับ สิบหกธันวาเดี๋ยวให้ดู นะครับของอาจารย์เขาเข้าที่สองนะครับ แต่ว่า เลขจับคู่ไม่เข้านะ ไม่มีสองห้าห้าสองเนาะ ส่วนบนสามสี่มาที่ห้ามาที่ห้าแต่ไม่มีเก้าห้านะครับ ก็จับคู่ไม่ผ่านนะครับ ส่วนแว่นสีชานะครับสามห้าแปดนะครับมาที่ห้าเนาะ ห้าบนห้าล่างนะครับ สรุปทั้งเล่มนะครับ เข้าไปที่ แปดกับเก้านะแปดกับเก้า ก็ใครที่ตามอยู่นะเอาแคปก่อนนะครับให้ เอฟ ซี ได้แคปก่อน อ่าแคปของงวดที่แล้วก่อนนะครับ ให้แคปของงวดก่อนหน้านู้นก่อนนะครับ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อหน้าสุดท้ายนะครับอาจารย์เต๋านะครับ เซียนเต๋า ใครที่ตามอยู่นะ งวดที่แล้วเซียนเต๋าก็ไม่เข้านะไม่เข้า แต่ตัวเด่นเข้านะ ตัวเด่นมาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งนะ เจ็ดศูนย์หกนะ หนึ่งหก ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝาก เอฟ ซี เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ส่วน ขอบคุณเจ้าของหนังสือทุกเล่มนะครับที่แอดเอามา รีวิวนะครับขอบคุณบรรณาธิการ หนังสือด้วยนะครับที่ทำหนังสือดีๆให้เรามาได้อ่านนะครับ ท่านที่เป็นสมาชิกแอดก็ลงคลิปเป็นสมาชิกให้แล้วนะครับก็เข้าไปรับติดตามรับชมนะครับ ได้นะครับ มันจะมีปุ่มคำว่าสมาชิกอยู่นะครับ ท่านก็เข้าไปกดดูกดรับชมได้นะครับ ก็ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกช่องก็กดเข้าไปได้นะครับที่หน้าช่องเนาะ หน้าช่องก็จะมี ชุดสรุปที่เด็ดให้นะครับชุดสรุปที่เด็ดให้ท่านใดต้องการ ที่เด็ดก็เข้าไป ติดตามได้นะครับที่หน้าช่องเนาะ